สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับเบียร์แล้วก็มิตซูนะคะสาขาเทพารักษ์วันนี้เบียร์พามาดูในส่วนของตัว Pajero Sport นะคะเป็นรุ่น GT Plus นะคะวันนี้พามาดูว่าแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะสำหรับชุดแต่งที่เราจัดมาให้ลูกค้านี่เรียกได้ว่าเพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับรถรุ่นนี้เลยนะคะมาดูในส่วนของตัวด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะตัวนี้ด้านหน้าเป็นกระจังหน้าสีดำเงานะคะ piano black แล้วก็เบียร์เสริมในเรื่องของตัวครอบท้ายซีให้กับลูกค้าเพื่อให้มันรับกับในส่วนของตัวกระจังหน้าด้วยนะคะด้านล่างก็จะเสริมในเรื่องของตัว ชุดสเกิร์ตด้านหน้านะคะเป็น sport rider สวยๆแบบนี้ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ชุดแต่งสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้ก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้นะคะนอกจากนั้นครับในส่วนของตัวด้านหน้ายังมีกล้องให้ด้วยนะครับคร่าวๆสำหรับตัวด้านหน้าเพิ่มในเรื่องของตัว Pajero Sport เป็นอะคริลิกตรงฝากระโปรงให้ด้วยนะคะมาไล่กันดูด้านข้างเลยนะคะว่าด้านข้างเนี่ยเสริมแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะในส่วนของตัวด้านข้างเบียร์ก็จะจัดเป็นซุ้มล้อประมาณ 4 นิ้วให้เป็นสีดำเงาให้นะคะสำหรับรุ่นนี้ ตัวนี้แม็กขนาดขอบ 18 เป็น two-tone นะคะระบบ ช่วงล่างตัวนี้นะคะเป็นดิสเบรกให้นะครับแล้วก็เป็นดิสเบรกให้ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะรหัสยางเป็น 265/60 นะครับรุ่นนี้โอเคนะคะในส่วนของตัวด้านข้างจากนั้น กระจกมองข้างก็จะเป็นในส่วนของตัวครอบกระจกมองข้างให้เป็นสีดำเงาให้มันรับกับซุ้มล้อแล้วก็กระจังหน้านั่นเองนะคะรุ่นนี้มีกล้องมองภาพให้เป็น 360 องศาด้วยนะคะตรงใต้กระจกก็จะมีกล้องให้นะคะรุ่นนี้นะ แล้วก็ที่เบียร์ ใส่ไปให้ก็จะเป็นในส่วนของตัวครอบมือจับประตูนะคะเป็นตัวกันรอยถ้าเกิดว่าใครใส่วงใส่แหวนอะไรเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการขูดขีดได้ค่อนข้างดีเลยนะคะรุ่นนี้ครับคิ้วกันศาสตร์ติดตั้งมาให้นะคะแล้วก็ที่สำคัญครับทำหลังคาดำให้ด้วยนะคะรุ่นนี้ครับใครอยากได้ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะมาดูด้านท้ายกันบ้างครับในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์ให้นะครับเสาอากาศแบบ shark fin ครับรุ่นนี้แล้วก็ในส่วนของตัวระบบไล่ฝ้าให้แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับคิ้วท้าย Pajero Sport แบบนี้เลยมีไฟด้วยนะเวลาที่เราเหยียบเบรกนะครับตัวนี้ก็ไฟมันก็จะขึ้นเป็นสีแดงๆตรงนี้นะฮะชุดสเกิร์ตด้านหลังเป็นท่อคู่นะครับสำหรับรุ่นนี้โอเคอันนี้คือชุดแต่งที่เราเสริมเข้ามาให้นะฮะกล้องมองหลังมีมาให้นะครับแสดงผลบนหน้าจอด้านในด้วยนะครับโอเคครับมาดูในส่วนของตัวภายในกันบ้างนะคะว่าภายในรุ่นนี้เขาจะออกแบบมาได้สปอร์ตแล้วก็น่าใช้ขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมภายในกันครับ มาดูในส่วนของตัวภายในนะคะตัวนี้เป็นเบาะหนังนะคะแผงคอนโซลด้านหน้าตัวนี้ก็ จะออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดูแข็งแรงน่าใช้นะคะ แล้วก็ทำความสะอาดได้ค่อนข้างง่ายนะคะสำหรับตัวคอนโซลด้านหน้านะคะ ตัวหน้าจอเป็นแบบ touch screen นะคะ ระบบแอร์นะคะ ตัวนี้เป็นแอร์แยกอิสระให้ซ้ายขวาด้วยนะคะสำหรับตัวแอร์ของเขาครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้8 speed นะครับ มีเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้า พร้อมด้วยระบบออโต้เบรกให้นะฮะออโต้โฮนะคะตัวนี้กุญแจนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทเป็นระบบ push start ครับพวงมาลัยก็ยังเป็นแบบ multifunction นะคะด้านซ้ายจะมีปุ่มควบคุมในเรื่องของตัวมัลติมีเดียต่างๆ ให้นะครับลดเสียงนะครับรับสายโทรเข้าโทรออกจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็รองรับระบบสั่งงานด้วยเสียงจาก Mitsubishi ด้วยนะคะแล้วก็ด้านขวาจะมีระบบ Cruise Control ให้สามารถตั้งล็อกความเร็วได้ด้วยนะคะรุ่นนี้พวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังนะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงใต้พวงมาลัยก็จะมีปุ่ม Paddle Shift ให้นะครับ สามารถทดเกียร์เองได้จากปุ่มนี้นะครับสำหรับใครชื่นชอบในเรื่องของตัวอารมณ์ขับแบบสนุกสนุกแบบสปอร์ตสปอร์ตนะฮะอ่ะโอเคครับ ระบบไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าออโต้ให้นะครับ โอเค ระบบที่ปัดน้ำฝนก็สามารถหน่วงเวลาได้ แล้วก็นอกจากนั้นตัวนี้ก็แถมกล้องบันทึกหน้ารถให้กับลูกค้าไปด้วยนะครับสำหรับ Pajero Sport คันนี้นะฮะกระจกเป็นออโต้ทั้ง 4 บานเลยนะครับ แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้านะคะรุ่นนี้ปรับไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าครับพวงมาลัยหุ้มหนัง แล้วก็ช่องต่อ USB HDMI มีให้ครบเลย แล้วก็พร้อมด้วย Wireless Charger ด้วยนะฮะตัวนี้กล้องซูมเข้ามาเลยนะครับ โอเคนะฮะสำหรับในส่วนของตัวภายในรถครอบครัว 7 ที่นั่งแบบนี้ออปชั่นก็น่าใช้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวดีไซน์ภายในก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวาง เดี๋ยวเราไปสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นกันใช้คร่าวๆนะคะว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคนะคะสำหรับ Pajero Sport คันนี้นะคะเบียร์พาดูสภาพโดยรวมด้านนอกแล้วก็ด้านในนะคะสำหรับโปรโมชั่นครับ ใครที่อยากจะได้ดอกเบี้ยต่ำนะคะดอกเบี้ยพิเศษก็สามารถทักทาย inbox กันเข้ามาได้นะครับหรือว่าจะเป็นโปรดาวน์ต่ำนะคะ เรามี 20 กว่าโปรเลยสำหรับลูกค้าที่อยากจะได้ Pajero Sport นะคะวันนี้เบียร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เราเอารถสวยๆ รถดีๆ รถแต่งสวยๆ มาให้ดูนะคะ วันนี้เบียร์ต้องขอตัวลาไปก่อน อยากจะโทรเข้ามาสอบถามส่วนตัวเบอร์โทรด้านล่างนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ